บัดนี้วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบสาม ข้าพเจ้านางสาวสวรส ภักดิ์ฉัตรทัน ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะ โลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จตุนนัง สุทธาวาสกายิกานัง เทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุวิหรติ กปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิจะ โลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยังปิเยนะ ภควา เตนุปสังกเมยยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยยะถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเลยะปสาลิตังวา พาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตะระหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังฐิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะ อิมัง ธัมมะสมยัง ทักขิตาเยวะ อปาราชิตสังขันติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตระ ภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อัตตโน อุชุกะมะกังสุ สาระถีวะ เนตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะขีลัง โอหัจจะมะเมชา เต จะรันติ สุทาวิมะลา จักขุมัตตา สุทันตา สุสุนาคาติ อะถะโข อะปะราเทวตา ภะคะวะโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิ พุทธัง สรณังคตาเส นะเต คะมิสสันติ อปายะภูมิง ปหายะ มานุสสัง เทหัง เทวกายัง ปริปูเรสสันติติ อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุเยนะ ภิกขเว ทัสสสุ โลกธาตุสุ เทวตา สันนิปติตา โหนติ ตถาคะตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อตีตมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา อเหสุง เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ เยปิ เต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวตา สันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ ตัง สุณาถะ สาธุกัง มนสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิ ยัตถะภุมมาตทัสสิตา เยสิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตัตตา สมาหิตา ปุถุสีหาวะสัลลีนา โลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสาสุทธา วิปัสสันนะมะนาวิลา ภริโย ปัญจะสเต ยัตวา วะเน กาปิละวัฏฐเว ตะโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะกะรุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสนัง อัปเปเกสตะมัทธักขุง สหัสสัง อะถะสัตตริง สตัง เอเกสหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธัสสุง อัปเปเกนันตะมัทธักขุง ทิสาสัพพาภูตา อะหุง ตัญจะสัพพัง อภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เยโวหัง กิตตายิสามิ คิลาหิ อนุปุพพโส สัตตสหัสสาวะยักขา ภุมมากาปิละวัฏฏวา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อาภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วนัง ชาสหัสสาเหมะวัตตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง สาตาคิราติสหัสสา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อิเจเตโสระสสหัสสา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง เวสามิตตาปัญจสตา ยักขานานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง กุมภีโรราชคหิโก เวปุลลัสสะนิเวสนัง ภีโยนัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปยิรุปาสติ กุมภีโรราชคหิโก โสปาคะสมิติง วนัง ปุริมัญจะทิสังราชา ธตรัฏโฐ ปัสสาสติ คันธพานัง อธิปติ มหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุฬโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายัสสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทนามามหพลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปัจฉิมัญจะ ทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อุตตะรัญจะ ทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ ภะหะโว อินทะนามามะหัพพะลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง ปุริมะทิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหะโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตตะรัง ทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันตา จะตุโร ทิสา ทัฏฐัลละมานา อัฏฐังสุ วะเน กาปิละวัฏฐะเว เตสัง มายาวิโน ทาสา อาคู วัญจะนิกา สถา มายา กุเตนทุ เวเตนทุ วิภู จา วิภูโต สหะ จันทะโน กามะเสโฐ จะ กินนุคันธุ นิคันธุ จะ ปานาโท โอปะมัญโญ จะ เทวะสูโต จะ มาตะลิ จิตตะเสโน จะ คันธัพโพ นะโร ราชา ชะโนสะโภ อาคู ปัญจะสิโข เจวะ ติมภะโร สุริยะวัชชสา เอเต จัญเญ จะ ราชาโน คันธัพพา สหราชุภิ โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อาถาคูนาภะสานาคา เวสาลา สหตัชฌกา กัมพะลัสสะตะรา อาคู ปายาคา สหญาติภิ ยามุนา ธะตะรัฏฐาจะ อาคูนาคายะสัสสิโน เอราวัณโณ มหานาโค โสปาคะ สะมิติง วะนัง เยนาคะราเช สหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขู เวหายสา เต วะนะมัชฌะปัตตา จิตตาสุปันนา อิติเตสะนามัง อะภะยันตะทานาคะราชานะมาสิ สุปัณณะโต เขมะมะกาสิพุทโธ สัณหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนา สะระณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวะชิระหัตเถนะ สะมุทัง อะสุราสิตา ภาตโร วาสะวัสเสเต อิทธิมันโต ยัสสสิโน กาละกัญชามหาภิสมา อสุราธานะเวคัสสา เวปจิตติสุจิตติจะ ปหาราโทนะโมจีสหะ สตัญจะภะลิปุตตานัง สัพเพเวโรจะนามกา สันไนหิตวา พะลิงเสนัง ราหุภัททมุปปาคะมุง สะมะโยธานิ ภัททันเต ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง อาโปจะเทวาปะฐวีจะ เตโชวาโยตถาคะมุง วะรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสาสหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะ อาสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปานิสาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยสุปานิสาเทวา สุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวา อาคูมันทวลาหกา วสุนังวาสโวเสโท สักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง อาทาคูสหาภูเทวา ชาลมัคคิสิขาริวะ อาริ ฏฐกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพานิภาสิโน วารุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคู อาคูวาสาวเนสิโน ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคู อาคูมโนปทุสิกา อาทาคูหะระโยเทวา เยจะโลหิตาวาสิโน ปารักขามหาปารักขา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง สุกากาลุมหาอารุณา อาคูเวคณสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชา มิสกาจะยสัสสิโน ทานะยังอาคาปทุนโน โยทิสาอาภิวัสติ ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง เขมิยา ตุสิตายามา กัตถกาจะ ยัสสสิโน ลัมพิตกา รามะเสฏฐา โชตินามาจะ อาสวา นิมมานรติโน อาคู อัฏฐาคู ปะระนิมมิตา ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อะภิกามุง ภิกขูนัง สะมิติง วะนัง สัทเถเต เทวะนิกายา สัพเพ นานัตตะวัณณิโน นามันวะเยนะ อาคัญฉุง เยจัญเย สะทิสาสหะ ปะวุฏฐาชาติมะขีลัง โอฆะติณณะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรังนาคัง จันทังวะ อสิตาติตัง สุภัมมาปาระมัตโตจะ ปุตตาอิทธิมัตโตสหะ สันนังกุมาโรติโสจะ โสปาคะสามิติงวะนัง สหัสสะพรหมโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากายโย ยัสสสิโส ทัสเสถะ อิสราอาคู ปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปาริวาริโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต สินเทเทเว สัพพมะเก มาระเสนา อภิกามิ ปัสสะกัณหัสสะมันทิยัง เอถะคันหาถาพันธัตถะราเคนะ บันทมัตถุโว สามันตาปริวาเรถะ มาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโน กัณหาเสนังอเปสยิ ปาณินาตาละมาหัจจะ สารังกัตวานะเพระวัง ยะถาปาวุสโกเมโฆ ฐานะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโธอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวานะจักขุมา ตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนรเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปะกามุง เนสังโลมัมปิอิญชะยุง สัพเพวิชิตาสังคามา ภยาตีตายัสสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ